คุณอธึกกิจเนี่ยก็พูดเลยนะคะว่า แน่นอนนะคะว่าการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะมีหลายๆคนเลยได้เปลี่ยนใจมาเป็นสีส้ม ซึ่งคุณอธึกกิจเนี่ยเขาก็เป็นสีส้มมานานแล้วแหละ แต่เขาอยู่ในดงของพรรคเพื่อไทย อยู่ใน ภายใต้ทาง Voice ที วี เนี่ยมานานมากนะสิบกว่าปีเลยทีเดียว นะคะแล้วก็บอกว่า ถ้ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยร่วมกับรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยอาจจะต้องบินไปลังกาวีนะก็คือไปดิวไปขอตำแหน่งกันโดยตรงเลย แล้วก็บอกว่าเราเนี่ยต่างเป็นเหยื่อรัฐธรรมนูญปี หกสิบ กันทั้งนั้นเลยทั้งก้าวไกลทั้งเพื่อไทย ส้มแดงอย่าโกรธกันเลยเรามีศัตรูร่วมกันก็คือการทำรัฐประหาร นี่ถ้าพรรคเพื่อไทยได้ที่หนึ่งก็คนโดนสกัด โดนเล่นงานแบบพิธาเนี่ยแหละแต่หวยมันไปลงที่พิธาเพราะว่าพิธาดันชนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะว่าปลุกผี ไอ ที วี ขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราเห็นถึงความอยุติธรรมอย่างชัดเจนเลย คุณถึกบอกว่าเราต้องตั้งรัฐบาลให้ได้โดยให้อำนาจนั้นอยู่ในมือเราก็คือให้เราทู่ซีต่อไปด้วยการจัดตั้งรัฐบาลของเราเองเนี่ยแหละก็คือการจับมือระหว่างแดงส้ม ซึ่งเราเนี่ยเป็นเราต้องยอมรับนะว่าเรามีสสจำนวนมากนะถ้าแดงส้มจับมือกันมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันจะคาอยู่อ่ะ ก็คือโอเคถ้ามันไม่โหวตให้เราก็ไม่เป็นไรก็ยื้อต่อไปอย่างที่บอกเนี่ยแหละสิบเดือนเนี่ยแหละยื้อต่อไปจนกว่ามันจะหมดอำนาจแล้วในที่สุดเนี่ยเราก็จะประสบผลสำเร็จ เพราะว่ายังไงเนี่ยถ้ามันตั้งรัฐบาลข้างน้อยก็คืออย่างที่บอกนะเหมือนที่ชูวิทย์ได้วางหมากเอาไว้ นะว่าให้มันยื้อต่อไป ถ้ามันอยากจะตั้งรัฐบาลให้มันตั้งต่อไป ไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้แล้วในที่สุดมันมันก็จะล่มสภาก็จะล่มแล้วก็เลือกตั้งใหม่นะแล้วงานนี้งานนี้งานช้างเลยดูซิว่า พรรคไหนจะแลนสไลด์นะอันนี้มี่ก็เห็นด้วยนะถ้าในที่สุดแล้วจะต้องเป็นแบบนั้นก็ก็น่าจะโอเคแต่ว่าคนที่ไม่โอเคก็คือคนที่ลงทุนไปแล้วไงถูกไหมคือลงทุนเทไปหมดหน้าตักแล้วอ่ะมึงจะให้กูเสียอีกเหรอสมมตินะคะสมมติว่างานนี้เขาเสียอันนี้มีแค่สมมตินะ สมมุติว่างานนี้เพื่อไทยลงทุนไปแล้วอ่าห้าร้อยล้านอะไรเงี้ยสมมตินะสมมติเฉยๆ แล้วเฮ้ยกูยังไม่ได้ถอนทุนคืนมึงจะให้กูลงอีกห้าร้อยล้านเหรอไม่ไหวนะเว้ยเอออะไรเงี้ยเขาอาจจะโวยไงนะก็อันนี้คือเห็นไหมคะว่ามีสองสูตรเป็นสูตรของทางอ่าคุณคุณชูวิทย์ หรือว่าจะเป็นสูตรของฝ่ายประชาธิปไตยก็คือฝ่ายประชาธิปไตยเขาบอกทู่ซีไปแบบนี้แหละ ยังไงมันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเราไม่ทำอะไรไงเราไม่เคลื่อนไหวแล้วเราเนี่ยมีเสียงข้างข้างมากอยู่แล้วไงก็คือประมาณสักสามร้อยกว่าเสียง นะสามร้อยสิบสองเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือให้ยึดยึดยึดไปเรื่อยๆเหมือนที่มีหลายๆคนออกมาพูดไงคุณกุ้งก็พูดแบบนี้นะคะแล้วก็กูรูหลายๆคนเลยบอกว่าเนี่ยจับจับกันไว้แบบนี้ แล้วก็ทางคุณสิทธาก็ใช่นะคะคุณสิทธาบอกว่าเนี่ยยื้อกันไปแบบนี้แหละมันไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆประชาชนรอได้อยู่แล้วสิบเดือนแต่คุณสังเกตไหมล่ะว่าใครที่รอไม่ได้ล่ะคนที่รอไม่ได้ก็คือใครเสรีพิสุทธิ์นะคะแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะที่อยากจะ move on ไม่อยากจะจับมือกับพรรคก้าวไกลว่างั้นเถอะเพราะจริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณมองเห็นก็คืออย่างที่บอกไงมันเหลือเวลาอีกสิบเดือนแต่คุณไม่ยื้อไง ถามว่าคุณทำไมไม่ยื้อคุณต้องการที่จะรวบอำนาจเข้ามาใน พรรคเพื่อไทยให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุดด้วยซ้ำเพราะคุณต้องการที่จะ ให้มันให้มันก้าวหน้าต่อไปแล้วดีไม่ดีคุณไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยอยู่ในรัฐบาลด้วยซ้ำก็คือคุณเนี่ยต้องการที่จะปล่อยมือพรรคก้าวไกล แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าจะปล่อยมือพรรคก้าวไกลก็ขอให้คุณเนี่ย ปล่อยด้วยตัวเองก็คือก้าวไกลเนี่ยจะยื้อไว้แบบนี้แหละ เพราะว่าก้าวไกลเนี่ย ยึดมั่นในเรื่องของอุดมการณ์ว่า เอ็ม โอ ยู นะคะแปดพรรคร่วมรัฐบาลแต่คนที่ต้อง ต้องการจะฉีก เอ็ม โอ ยู ก็คือใครก็คือเสรีพิสุทธิ์หรือว่าทาง พรรคเพื่อไทย นะคะเพราะว่าคนคนคนที่ยืนอยู่ข้าง พรรคเพื่อไทยอย่างแท้จริงแล้วยึดมั่นว่าให้ยื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะก็คือคุณนนท์คุณกันวีนะคะหรือว่าหัวอ่าไม่ใช่หัวหน้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสสของพรรคเป็นธรรมอันนี้คนนี้เขาก็ยืนหยัดนะคะว่าใช่วิธีนี้รอดมากที่สุดก็คือให้แดงส้มเนี่ยรักกัน ยึดมั่นต่อไปนะยื้อต่อไปแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ชนะแต่มันอาจจะใช้เวลานิดนึงก็คืออดทนรอส่วนคุณสิทธาก็ใช่นะคะทางไทยสร้างไทยเนี่ยก็ยึดแนวทางนี้เหมือนกันว่าให้จับกันให้มั่นเพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วหรือยังว่าใครที่กระเฮี้ยนกระหือรือ ประชาชนคุณดูนะประชาชนไม่ได้กระเฮี้ยนกระหือรือเลยนะแต่ว่าคนที่กระเฮี้ยนกระหือรือเนี่ยก็คือใครก็คือเสรีพิสุทธิ์แล้วก็พวกนางแบก ติ่งแดงทั้งหลาย นะเรียกว่าเกลียดเกลียดก้าวไกลเข้าไส้ว่างั้นเถอะก็เลยอยากจะผลักไสก้าวไส้อ่าก้าวไกลนั้นออกไป นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมานะคะมาดูกัน อ่าคุณอรรถกิจนะคะบอกว่าเราเนี่ยต้องตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อให้อยู่ในอำนาจของฝ่ายประชาธิปไตยเราต้องรวมสสให้ได้มากที่สุดก็เห็นไหมคะว่าแดงส้มต้องมาจับมือกันเพราะว่าเป็นสสที่รวมกันแล้วเยอะมากที่สุดแล้วก็บอกว่าเราต้อง เอาชนะสองร้อยห้าสิบสวด้วยการชวน พรรคตู่มาร่วมรัฐบาลอย่างนั้นหรืออันนี้ก็คือคุณอรรถกิจเนี่ยวงเล็บเอาไว้ว่ามันเป็นคำอธิบายของพวกนางแบกเพื่อไทยก็น่าจะแซะไปทางคุณ คุณนางแบกอ่ะเออนะ แล้วก็ต่อมานะคะก็ คุณณัฐกิจบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยว่าแย่แล้วทำไมเพื่อไทยเนี่ยทำไมถึงได้โดดข้าม ไปทาบรวมไทยสร้างชาติมาร่วมด้วยซึ่งก้าวไกลนั้นประกาศว่าไม่ร่วมอยู่แล้วแล้วดันไม่ลองไปทาบทามประชาธิปัตย์ก่อนใช่ละประชาธิปัตย์เนี่ยมีหนี้แค้นเก้าสิบเก้าศพแต่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่พรรคเล็กๆพรรคหนึ่งเป็นพรรคท้องถิ่นที่หมดราคาไปตั้งนานแล้ว แล้วปัจจุบันนี้ประชาชนเป็นวงกว้างเขารังเกียจรวมไทยสร้างชาติมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าไอ้พวกกำนันเนี่ยมันก็ย้ายไปที่รวมไทยสร้างชาติกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนหมายความว่าประชาธิปัตย์เนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลย นะคะเป็นพรรคเล็กๆพรรคหนึ่งเท่านั้น แล้วบอกว่าคือมันมีสมการในเรื่องของรัฐบาลสายกลางแบบกลวงๆเพื่อไทยบวกภูมิใจไทยบวกแมลงสาบบวกชาติไทยบวกประชาชาติบวกเสรีรวมไทยซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะรวมเจ๊หน่อยด้วยหรือเปล่าก็คือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเจ็ดเสียง ขึ้นไปโดยสามารถเรียกร้องให้ก้าวไกลนั้นช่วยโหวตปิดสวิตช์ก็คือคล้ายๆว่าหลอกใช้ก้าวไกลซึ่งหลายๆคนก็ได้พูดด้วยซ้ำว่าก้าวไกลคงไม่ไปเป็นเครื่องมือให้กับเขา ถ้าเขาอยากจะถีบจริงๆนะคะอย่าไปช่วยมันอะไรประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าเนี่ยแล้วก็ร่วมกันปิดสวิตช์สวก่อนที่จะจากกันด้วยดี เพราะในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่มีสองลุง นะคะบอกว่าอีกสองเดือนค่อยดึงพลังประชารัฐเนี่ยเข้าร่วมรัฐบาลโดยที่ว่าไม่มีป้อม โดยป้อมเนี่ยมันเหมือนมีกระแสข่าวมาว่าเขาจะวางมือแต่ไม่น่าจะจริงน่าจะมีเบื้องหลังนะคะคลื่นใต้น้ำบอกว่าแล้วหลังจากนั้นก็ผลักก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับไทยสร้างไทย โดยการอ้างว่าพรรคอื่นๆเนี่ยเขาไม่เอามึง ก็คือเป็นการถีบเพื่อชาติว่างั้นเถอะ จำเป็นเนี่ยต้องรวมทุกพรรคที่เหลือเป็นรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาไปก่อนเอาลุงก็จำเป็นอะนะไม่เป็นไรแล้วก็เอาประชาธิปัตย์บลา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 ทำไมจะต้องโดดไปข้าม ไปจับมือกับรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์เนี่ยมันหมดราคาแล้วจริงๆไงรวมไทยสร้างชาติเนี่ยแหละตัวสายตรงเลย บอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยกระจอกยังไงก็ไม่มีคะแนนเสียงสวอยู่แล้วแต่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยตอนนี้แหละเป็นตัว เป็นตัวเฮียเลยนะคะคือเป็นพรรคที่จงรักภักดีมีใบสั่งพรึบ การดึงรวมไทยสร้างชาติเนี่ยจึงไม่ใช่กระจอก ไม่ใช่เพียงแค่สามสิบหกเสียงแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นตัวระดับบิ๊กบิ๊กนะคะตัวระดับเบิ่มเบิ่มตัวเฮียเฮียเลยเนี่ยคือไปรวมกันอยู่ในรวมไทยสร้างชาติเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาแน่นอน แล้วก็บอกว่าเห็นมีข่าวนะคะว่าพีรพันธ์เนี่ยจะมาเป็นตัวแทนของตู่เนี่ยแหละ แล้วก็ แน่นอนนะคะว่าถ้า รวมไทยสร้างชาติมาร่วมด้วยเหมือนที่มีได้จำลองนะคะว่าจำลองสถานการณ์นะคะว่าถ้า อุ๊งอิ๊งเนี่ยได้เป็นรัฐบาลแล้วมีรวมไทยสร้างชาติเนี่ย เข้าไปร่วมอยู่ด้วยเนี่ยอันนี้คือหายนะแน่นอนเพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้ต่างอะไรกับเผด็จการตอนนี้ที่จะปราบปรามสามกีบโดยยืมมือของอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นสถานการณ์อย่างงานนี้คือไม่เข้าคายไม่ออกแน่นอนปะทะกันแน่นอนนะคะระหว่างเพื่อไทยซึ่งเป็นรัฐบาลภายใต้เผด็จการอีกทีหนึ่งแล้วสามกีบก็มาทะเลาะกันเองเพราะฉะนั้นคุณดูแล้วกันว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีมีดคนละเล่ม ก็ห้ามหันกันไป ทุกคนคงจะเคยเห็นหนังนะที่เหมือนกับ สมมตินะคะสมมติว่าจับไป จับใครไปสองคน แล้วก็ บอกว่าให้สองคนนี้สู้กันเองท่านเรียกว่าเป็นเพื่อนกันนะ เป็นเพื่อนกันเลยจับไปปุ๊บแล้วบอกว่าเฮ้ย ให้นายเนี่ยจัดการมัน แล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจัดการนาย แล้วใครชนะเดี๋ยวมาคุยกับอัวอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสองคนนี้จัดการกันใหญ่เลยนะ กระโดดพุ่งเข้าใส่กันนะคะมีดคนละเล่ม จนสุดท้ายเนี่ยเหลือหนึ่งคน แล้วก็ไปคุยกับหัวหน้า พอไปคุยกับหัวหน้าเนี่ยหัวหน้าก็สั่งเก็บไอ้คนนั้นอีกทีนึงก็เนี่ยแหละคือแผนของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ก็ตายหมู่ด้วยกันทั้งคู่ ก็คือหลอกให้จัดการกันเองก่อนนะแล้วที่เหลือเผด็จการก็เก็บอีกทีนึงอันนี้แหละคือเป็นหมากที่ร้ายแรงมากที่สุด แล้วคุณเห็นไหมคะว่าปัจจุบันนี้ประสบผลสำเร็จหรือเปล่าประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะคนที่ไม่มี ไม่มีความคิดอ่ะ คนที่เป็นลักษณะเป็นเป็นติ่ง เราถึงได้พูดไงเราเกลียดมากที่สุดก็คือคนที่เป็นติ่งติ่งแดงหรือว่าด้อมส้มเห็นไหมคะทุกวันนี้ที่ไม่มีเหตุผล ไม่มีการคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วก็เสี้ยมแล้วก็มาด่ากันเองปัจจุบันนี้ที่ด่ากันแบบหยาบๆคายๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนที่เนี่ยนางแบกนายแบกติ่งหรือว่าด้อมทั้งนั้นเลยซึ่งตัวมี่มี่บอกแล้วเราเราไม่ได้เป็นติ่งเราไม่ได้เป็นด้อมแต่อย่างใดเราเป็นคนที่มีเหตุผลเราคิดอ่ะเราคิดวิเคราะห์แยกแยะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้แบบมุทะลุหรือว่าใช้คำหยาบคายด่าทอกันมันไม่ได้ประโยชน์อะไรเหมือนอย่างตอนนี้ที่คุณดูเหมือนซอมบี้ทะเลาะกันน่ะ ก็คือส่วนมากจะเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลทั้งนั้นเลยนะออกมาด่าทอกันออกมาถมถุยกันก้าวไกลด่าเพื่อไทยเพื่อไทยด่าก้าวไกลนะเหมือนที่เราเห็นการเคลื่อนไหวของ ของสมบัติทองย้อยเนี่ยชัดมากเลยเป็นคนที่ไม่ไม่ได้มีวุฒิภาวะไปตามอายุเลยนะทุกวันนี้ก่อนนอนเขายังมาโพสต์เลยนะว่าก่อนนอนเนี่ยกูขอกระซิบมึงนะแล้วก็เป็นภาพที่กระซิบนะคะแล้วก็เขียนบอกว่ากูไม่เอามึง คือไม่มีใครเขาอยากได้ก้าวไกลเห็นไหมคะว่าเขาเกลียดก้าวไกลเข้าไส้เลย คุณสังเกตไหมคนที่เป็น ติ่งแดงหรือว่าเป็นนายแบกนางแบกเนี่ยคือเขาเนี่ยพยายามที่จะเขี่ยก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านไง เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่ามันจะเข้าทางเผด็จการชัดเจนเลย แล้วคุณเห็นไหมคะว่าคนที่เขาหวังดีเนี่ยเขาก็พยายามประนีประนอมโดยการบอกว่าแดงเนี่ยต้องไม่ปล่อยมือก้าวไกลนะ ต้องจับมือกันเอาไว้ขอเวลาเพียงแค่สิบเดือนไม่เกินสิบเดือนเนี่ยคุณจะได้ชัยชนะร่วมกัน ซึ่งคุณพิธาก็บอกแล้วว่าคุณพิธาก็จะเดินเกมตามนี้ก็คือ ไม่ยอมปล่อยมือแน่นอนใครจะปล่อยมือจากก้าวไกลก็ให้เขาปล่อยไป แต่เราจะยึดมั่นในสิ่งที่เรามีอุดมการณ์ก็คือเราจะทำตามที่เ, เสียงประชาชนไกด์ไลน์มาแต่คุณเห็นไหมคะว่า พรรคที่จะมีปัญหาตลอดเวลาก็คือเสรีรวมไทยกับเพื่อไทยเนี่ยแหละพยายามที่จะดีดก้าวไกลออกไป โดยใช้มือคนอื่น เพื่อไทยเนี่ยใช้มือเสรีรวมไทยเสรีเสรีพิสุทธิ์นะคะแล้วก็ใช้มือพวกเผด็จการพวกนี้ออกมาส่งเสียงแทนว่าก้าวไกลเนี่ยมึงกำลังทำให้ประเทศชาติเนี่ยลำบาก กำลังทำให้ประชาชนเนี่ยลำบากเห็นไหมคะว่าก้าวก้าวไกลเนี่ยโดนโดนกระแสสังคม จากเนี่ยแหละการที่เพื่อไทยเนี่ยเดินเกมแบบนี้แล้วว่าประชาชนเนี่ยรอไม่ได้ที่อ้วนภูมิธรรมออกมาพูดอะนะหมอชลน่านเนี่ยออกมาพูดออกมาชี้หน้าว่ามึงเนี่ยแหละคือตัวถ่วงมึงเนี่ยแหละทำให้ประเทศชาติเนี่ยเดือดร้อน ก็เนี่ยเห็นไหมคะว่าสุดท้ายแล้วภาพสะท้อนออกมาจากพวกเผด็จการเนี่ยก็คือบอกไงว่าเราไม่เอาก้าวไกล เพราะฉะนั้นเป็นการชี้หน้าทุกนิ้วเนี่ยชี้หน้ามาเลยรวมทั้งเสรีรวมไทยด้วยแล้วก็เพื่อไทยด้วยชี้หน้าไกลๆนะคะว่ามึงควรที่จะเสียสละเพื่อชาติไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นมันจะเข้าทางก็คือพังกันหมด พังทั้งหมดเลยแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่รู้เพราะอะไรเพราะเพื่อไทยเกลียดก้าวไกล เพราะอะไรเพราะชนะ ทำให้ ถึงขนาดที่ว่าทักษิณเนี่ยเสียศูนย์เลยทีเดียวนะ ตอนนั้นน่ะจำได้ใช่ไหมคะทักษิณเนี่ยเสียศูนย์ยอมแบกตัวเอง แบกแบกตัวเองเลยว่าเนี่ยไม่คล้ายๆว่าไม่ยอมรับในความพ่ายแพ้ของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้ ก็นี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้น ต่อมานะคะก็ ทางคุณณัฐกิจนะคะบอกว่า รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเต็มไปด้วยผู้ที่มีอิทธิพลเลยสามารถที่จะเป็นคนที่สามารถต่อสายตรง ถึง คนที่คุณก็รู้ว่าใคร ซึ่งมีข่าวออกมานะคะบอกว่าอยากเห็นพีรพันธ์เนี่ยแหละเป็นตัวแทนของตู่เพราะฉะนั้นในการที่ ประยุทธ์นะคะจะมาบอกว่าวางมือทางด้านการเมืองไม่ใช่นะคะเนี่ยแหละมีตัวตายตัวแทนนะคะใน พรรคไทย เขาเรียกอะไรนะ อ่า รวมไทยสร้างชาติเนี่ยแหละ ตัวแทนตัวตายนะคะ แล้วก็มีพีรพันธ์เนี่ยแหละจะขึ้นมา เป็นคนที่ส่งต่อในเรื่องของความเป็นเผด็จการ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ในเรื่องของประวิตรเนี่ยก็ยังไม่ได้ไว้วางใจนะ ยังอยู่ในอำนาจเนี่ยแหละเพียงแต่หลบฉาก มีข่าวมาว่าจะหลบฉาก ต่อมานะคะบอกว่าคุณอรรถกิจบอกว่าไอ้พวกอ้างว่าสู้มาก่อน ปะทะกับคนที่สู้จริงแล้วก็สู้กว่าจนข้ามพรรคเพื่อไทยไปแล้ว นะ เพราะว่ามันก็มีคนนึงได้ส่งเสียงเหมือนกัน แต่โอเคใดๆก็แล้วแต่คุยในเรื่องราวของคุณอรรถกิจก่อน นะคะ แล้วก็คุณอรรถกิจเนี่ยบอกว่าเพิ่งได้แจ้งเลย แจ้งกับทาง Voice ที วี ไปว่าของด ออกรายการจนกว่าจะได้สถานการณ์ที่ชัดเจน ซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวก็คงจะงดตลอดไป ก็คือเหมือนคล้ายๆลาออกไกลๆนั่นแหละ เพราะว่าในฐานะของกูรู ในฐานะของคนที่มีประสบการณ์ในการเป็นสื่ออาวุโสนะคะ มีการวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลา เขายังมองเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยคือเบนเข็มไปอย่างเต็มที่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นขอทีเถอะ นะ ไอ้พวกนายแบกนางแบกทั้งหลายที่พยายามเนี่ยแก้ต่างให้ พยายามที่จะเล่นลิ้นว่าไหนเขาไปจับมือกันเมื่อไหร่ยังไม่ได้มีการแถลงเลยเขาแค่หารือ ก็เนี่ยในฐานะของคนที่เป็นคนที่คร่ำวอดอยู่ในวงการเมืองเขายังมองออก เด็กอนุบาลก็ยังมองออกเลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรนะพรรคเพื่อไทย อืม แล้วคุณอรรถกิจเนี่ยบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะชัดเจนแล้วแหละว่า เพื่อไทยเนี่ยจะ ฉีกนะคะ เอ็ม โอ ยู แปดพรรคเนี่ยแหละ แล้วก็ไป ร่วมรัฐบาลกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ นะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องไป ยื่นใบลาออก เพราะว่าผมเนี่ยเป็นฟรีแลนซ์นะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ไปเก็บของแล้วก็ล่ำลาก็แค่นั้น ก็คืออิสระไง ไม่ได้มีการเซ็นสัญญา ไม่ได้มีสัญญาว่าจ้างหรืออะไร ก็คือเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ถ้าไม่ทำก็คือเก็บของออกก็แค่นั้นเอง ทีนี้คุณอรรถกิจบอกว่าไอ้พวกด้อม ไอ้พวกแบกทั้งหลาย ไอ้พวกติ่งที่มีการเรียกร้องให้มีการไล่ให้ออกไปจาก Voice ที วี ก็คงจะถามว่าอะไรอาวรณ์อะไรกันนักหนา ผมก็อยากจะชี้แจงว่าผมเนี่ยอยู่ใน Voice ที วี เนี่ยมาเกือบ สิบสอง ปี เราผ่านอะไรด้วยกันมามากมาย ตั้งแต่ในยุคของยิ่งลักษณ์ กปปส.บุก ยุคของรัฐประหาร ถูกข่มขู่คุกคาม สั่งปิดจอดำ จำเป็นต้องลดคน จำเป็นต้องลดค่าใช้จ่าย ก็สู้มาด้วยกันมีความผูกพันทั้งบุคคลองค์กร สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย Voice เนี่ยเป็นหัวหอกสื่อประชาธิปไตย ตั้งแต่ยุคของคนเสื้อแดงจนกระทั่งของคนรุ่นใหม่ หกสาม หกห้า ชูสามนิ้ว Voice ก็อยู่เคียงข้างมาโดยตลอด พูดได้เลยว่า Voice เนี่ยมีส่วนในการปลุกให้คนเนี่ยตื่นตัวขึ้นมา เยอะเลย ตลอดเวลานั้นก็มีความคิดเห็นทั้งตรงกันเห็นต่าง ถ้าติดตามมาตลอดเนี่ยผมไม่ได้เพิ่งมาเชียร์ส้มนะ ผมเนี่ยเชียร์อนาคตใหม่มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ก็อยู่ในฐานะของแนวร่วมประชาธิปไตยตั้งแต่เป็นฝ่ายค้านร่วมกัน จนกระทั่งมาตั้งรัฐบาล แปด พรรค ผมเนี่ยหนุนสุดตัวเลยที่จะให้ก้าวไกลนั้นทะลุเพดาน แต่ก็เข้าใจใน ข้อจำกัดของพรรคเพื่อไทยด้วย กระตุ้นกระทุ้งให้มีการยกเพดานโดยเชื่อว่าในพรรคนั้นจะยังมีปีกอุดมการณ์ที่ทำงานอย่างอดทน ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีนั้น Voice เนี่ยไม่เคยปิดกั้นความคิดเห็นของผม ไม่เคยสั่ง ไม่เคยขอ ตั้งแต่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยนะคะในปี ห้าหก จนกระทั่งถึงการวิพากษ์วิจารณ์พรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่เคยมีใครเรียกผมไปคุย หรือว่าไม่เคยมีใครกดดันผม ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่าคุณโอ๊คก็ตาม ซึ่งไม่เคยยุ่งกันเลย อยู่มาสิบกว่าปี เคยประชุมด้วยกันกับคุณโอ๊คเนี่ยเพียงแค่ สามถึงสี่ ครั้งแค่นั้นเอง ผู้ดำเนินรายการทุกคนก็อยู่กันอย่างพี่น้อง ในความเห็นต่างก็มีความผูกพัน ไม่ว่าแขก วิโรจน์ ปลื้ม ไม่เคยทะเลาะกันนอกจอเลย นี่ก็คือ Voice ที่คนนอกนั้นไม่เข้าใจ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างไป โดยสถานีเนี่ยไม่ได้ให้ท้ายใคร หรือว่าไม่ได้ปิดกั้นใครเลย แต่ จุดยืนท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่กำลังเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังจะเปลี่ยนไปและทำท่าจะพ้นไปจากแนวร่วมประชาธิปไตย มันทำให้ผมเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่จะต้องโดนคนในฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย รุมซัดหนักอย่างหนักหน่วงหมายถึงเพื่อไทยนะ ก็คือผ่านทางคุณอรรถกิจอ่ะ คุณอรรถกิจก็คงจะเห็นนะว่าประชาชนหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยก็คือสาด ใส่พรรคเพื่อไทย ซึ่งถ้าเกิดว่าเขายังอยู่ในที่เนี้ย คุณอรรถกิจก็ลำบากใจไง นะ แต่คุณอรรถกิจพูดเลยว่าไม่ได้มีใครมาเรียกผมไปคุย หรือว่ามาจำกัดในเรื่องของความคิดผมนะ แต่ว่าผมเนี่ยลำบากใจเอง ก็คืออยู่ในพรรคเพื่อไทย แล้วโดนคนข้างนอกเนี่ยเขากำลังถมถุยพรรคเพื่อไทย เขาก็เลยลำบากใจ แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะต้องโดนลุมซัดอย่างหนักหน่วงแน่นอน ถึงแม้ว่า Voice เนี่ยยังให้สิทธิเสรีภาพ ในการแสดงความคิดเห็น แต่ผมเนี่ยก็ไม่อยาก เอ่อ เหมือนกับคล้ายๆว่าไม่อยากให้ Voice เนี่ยอึดอัด ด้วยกันทุกทุกทุกฝ่าย ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเขาจะแบบว่า โอ้โห โจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่ แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ เพราะตอนนี้เห็นไหมคะว่าเพื่อไทยเนี่ยย้ายมา เอาเดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคต่อ นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยว่า สมมติว่าเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ ทางเพื่อไทยถูกไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยย้ายมาเป็นฝ่ายเผด็จการอย่างเต็มที่อ่ะแบบไปร่วมมือกันอ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยโอเคพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังอยู่ในแนวโน้มของประชาธิปไตยคุณคุณอรรถกิจก็ก็คงจะไม่ต้องไม่ต้องต่อว่าอะไรมากมาย แต่พอย้ายไปแบบนี้เฮ้ย จะ จะจะให้แบบคล้ายๆว่ากูกินบนเรือนขี้บนหลังคา ก็คืออยู่ภายใต้พรรคเพื่อไทยแต่จัดรายการแล้วก็มานั่งด่าพรรคเพื่อไทยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออคล้ายๆว่าเฮ้ย กูก็เป็น คนอาวุโสนะเออถ้าจะทำแบบเนี้ยกับคุณโอ๊คซึ่งคุณโอ๊คถามว่าใจดีไหมก็ก็น่าจะใจดีอะเพราะว่าคุณอรรถกิจบอกว่าไม่เคยมาก้าวก่ายอะไรนะเออมันก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าละอายใจอะเนาะ ว่าถ้าจะทำแบบนี้มันก็ยังไงยังไงอยู่เพราะฉะนั้นด้วยความบริสุทธิ์ใจก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไม่อยากให้ Voice เนี่ยลำบากใจจะต้องเห็นพนักงานของตัวเองเนี่ยมานั่ง ใช้พื้นที่ของเพื่อไทยเนี่ยในการด่าตัวเอง นะคะก็เลยว่าโอเคงั้นเราพักกันดีกว่า นะคะแล้วก็คุณรู้ไหมคะว่ามีคนไปเชียร์ให้คุณอรรถกิจเนี่ยออกมาจัดรายการเองเหมือนกับทางคุณสิโรจน์นะคะก็คือ แค่คุณตั้งช่องขึ้นมาก็มีคนพร้อมจะไป support อะไรแบบเนี้ยก็นี่คือนี่เชื่อว่านะมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นแหละ ลักษณะที่เห็นไหมคะหลายๆคนก็เติบโต นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณสิโรจน์ก็พยายามที่จะเอ่อแยกออกมาเนาะที่ผ่านมามีใครอะอย่างคุณจอมขวัญอะไรแบบนี้เห็นไหมคะก็จะออกมาทำเองไม่เห็นจะต้องไปอยู่ใต้ บางเหียนของใครด้วยซ้ำนะคะก็ชัดเจนมาก ต่อมานะคะคุณ อรรถกิจนะคะบอกว่าเดี๋ยวขอย้ำอีกทีนึงเดี๋ยวมีคนตีความผิด เมื่อเช้าเนี่ยคุยกับผู้บริหารของ Voice นะคะยังยืนยันว่าให้คุณอรรถกิจเนี่ยสามารถ จัดได้อย่างเต็มที่เลยนะคะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้จำกัดถึง ขอบเขตในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็บอกว่าพอบอกว่าพอพอโตคุณถึกนะบอกว่าโอ้ไม่ไหวหรอกในเมื่อเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนแนวไปถึงขนาดนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรลำบากใจกันเปล่าๆนะคะบอกว่าถ้าเขายังให้จัดรายการใบตองแห้งออนแอร์กับแล้วก็คุยกับชูวัสนะคะชูวัส ผมก็ยืนยันว่าไม่ไหวจริงสถานการณ์แบบนี้ขอหยุดดีกว่า ก็คือคุณถึกเนี่ยพยายามที่จะแก้ต่างให้กับ Voice ที วี นะคะเพราะว่า เอ่อเหมือนคล้ายๆว่าคนบางคนก็ไม่เข้าใจอะเนาะมองว่า คุณถึกเนี่ยอาจจะถูกบีบให้ออกหรือเปล่า แต่ว่าคุณถึกเนี่ยเขายืนยันนะคะว่า Voice ที วี เนี่ยไม่ได้มาก้าวก่ายอะไรแต่อย่างใด แต่มันเป็นความลำบากใจอย่างที่มีได้อธิบายแหละว่า เออ บ้านก็อยู่บ้านเขา บ้านน่ะหมายถึงสถานีนะ เออ บ้านก็อยู่บ้านเขา แต่ไปนั่งในรายการ เอ่อ ในในรายการแล้วมานั่งด่าพรรคเพื่อไทย เออ มันก็ยังไงยังไงอยู่ ซึ่งมี่คิดว่าจริงๆมันน่าจะเป็นการซื้อความสบายใจส่วนตัวมากกว่าไง เพราะว่าถ้าเกิดมาชัดเจนแบบเนี้ย มี่คิดว่าคุณถึกเนี่ยเขาน่าจะพร้อมในการที่จะเป็นเอกเทศตัวเองอะ เป็น เป็น เป็นไทยแก่ตัวเองอะ ก็คืออาจที่ผ่านมาเขาอาจจะชินกับการทำงานแบบมีองค์กรก็ได้ อันนี้ขอเดานะ อาจจะชินกับการทำงานแบบมีเฮดอะ มี มีเนี่ย อย่างที่บอกเลย มีเป็นสถานีหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่า ในอนาคตเขาจะต้องแบบมา มาทำตัว ทำด้วยตัวเองทั้งหมดอ่ะ เขาอาจจะไม่ชินก็ได้ อัน อันนี้ขอเดานะ เพราะว่า ถ้าเกิดเขาออกมาตั้งของเขาเองเนี่ย เขาอาจจะต้องทำเองอะไรทั้งหมดเลย ไม่ได้มีทีมงานอะไรแบบนี้ เขาอาจจะไม่ชิน แต่ว่าไม่คิดว่ามันก็เป็น น่าจะเป็นก้าวแรกที่ดีอะนะ คุณจำได้ไหมคะ อย่างสุทธิชัยหยุ่นก็ใช่ เห็นไหม ตอนนี้ก็ออกมาจัดรายการเป็นช่องของตัวเอง ไม่ต้อง มีสถานีอะไร ถูกไหม อาจารย์ศิโรจน์นี้ก็ใช่ คุณจอมขวัญนี่ก็ใช่ คุณจอมขวัญนี่ก็ใช่นะ ตอนนั้นโดนบีบเหมือนกัน เหมือนกับสลิ่มอะนะ พยายามที่จะไปจำกัดเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น พยายามเนี่ยโจมตีอะไรแบบนี้ คุณจอมขวัญออกเลยจ้ะ นะออกเลย แล้วก็ออกมาทำของตัวเองโดยที่ว่าตัวเองเป็นนายตัวเองไง กูจะพูดอะไรก็ได้มันช่องของกูอะ เออ ไม่คิดว่ามันดีไง ซึ่งคุณเห็นไหมคะว่าแต่ละคนเนี่ย มัน มันก็ได้รับอิทธิพลตรงนี้ออกมานะคะว่า เออ เราออกมาทำของเราเองดีกว่า ไม่ต้องเกรงใจใคร ซึ่งมี่ก็คิดว่ามันทำ มัน มัน มันเหมือน คล้ายๆว่ามันถึงจุดที่คุณอธึกกิจเนี่ยมองว่า เออ มันถึงเวลาแล้วว่ะ ในเมื่อ ในเมื่อกูก็อยู่ใต้ ใต้ความเกรงใจของเขามานานแล้วอะนะ คือคุณอธึกกิจเนี่ยอาจจะมีความละมุนละม่อมนิดนึง ไม่เหมือนอย่างอาจารย์ศิโรตม์ อาจารย์ศิโรตม์นี่คือฉะ ฉะแหลกนะ เหมือนที่เราเห็นนะเนาะว่าวิวาทะเขาสวนนางแบกได้เลย แต่ว่าคุณอธึกกิจก็จะอาศัยหัวเราะนะคะ หัวเราะแบบเมาๆไปอะไรแบบนี้ก็ ก็ยังไม่กล้าแตกหักมากมายนะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่ามี่มองว่ามันเป็นการซื้อความสบายใจมากกว่า ในเมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีทิศทางถึงขนาดนี้ หรือว่าเดี๋ยวไม่ใช่พวกนางแบกหรือว่าติ่งแดงจะมาคิดว่าคุณถึกเนี่ยกระต่ายตื่นตูมมันก็ไม่ใช่นะ เพราะมี่ได้พูดไปแล้วไงว่า มีแต่พวกคุณเท่านั้นแหละที่ทำหูหนวกตาบอดมองไม่เห็น เนี่ยขนาดสื่อหลายๆสื่อใครๆเขาก็มองเห็น นะคะ แล้วก็อ่านเกมออกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเบนเข็มไปอย่างชัดเจนอะ คือตอนนี้บ่ายหน้าไปอย่างชัดเจนเลย เพราะว่าอุดมการณ์เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องการที่ให้พรรคอยู่รอด แล้วก็มองว่าเออต้องเอาทักษิณกลับบ้านให้ได้นะในในเนี่ยช่วงบั้นปลายนี้ ก็เลยทำให้ อ่าหลายๆสื่อเนี่ยได้ได้ได้มีตัวตนที่ชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณศิโรตม์นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณถึก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคุณถาปณี ซึ่งตอนนี้คุณถาปณีก็โดนนะโดนในเรื่องของแยมส้มอะไรมาโดยตลอดก็เห็นไหมคะ ว่าเนี่ยแหละคือพรรคเพื่อไทยไม่ยอมรับความจริง ว่าในสิ่งที่คุณแสดงออกเนี่ยมันชัดเสียยิ่งกว่าชัดซะอีก นะคะ แล้วก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวของคุณอธึกกิจนะคะ แล้วก็คุณอธึกกิจเนี่ย ก็ ก็อาจจะไม่สบายใจนะว่ามีหลายๆคนเนี่ย ไปวิพากษ์วิจารณ์คุณอธึกกิจด้วยซ้ำว่าการที่คุณอธึกกิจเนี่ยทำแบบนี้กำลังจะชี้เป้าให้คนเนี่ยเข้าไปด่าพรรคเพื่อไทย ซึ่งมี่ก็งงไงว่าเนี่ยเห็นไหมคะว่านางแบกเนี่ยพยายามที่จะหาแพะตลอดเลยนะ พยายามที่จะหาคนผิดตลอด แล้วโดยเฉพาะคนที่เป็นส้ม ก็คือคล้ายๆว่าเข้าไปต่อว่าคุณอธึกกิจว่าคุณทำแบบเนี้ย แล้วคุณจะมาบอกว่าให้คนเนี่ยอย่าเอาทัวร์ไปลงพรรคเพื่อไทยมันไม่ใช่ เพราะถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ Voice ที วี ทำไมคุณไม่จัดต่อล่ะ แต่การที่คุณออกแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังจะพยายามให้ทุกคนในสังคมเนี่ยมองว่าคุณเนี่ยมีปัญหากับ Voice ที วี Voice ที วี เนี่ยบีบให้คุณออกหรือเปล่าอะไรแบบนี้คล้ายๆว่าเห็นไหมคะเขามองไปในแง่ร้ายเลยว่าคุณอธึกกิจเนี่ยกำลังอยากจะให้ทัวร์เนี่ยไปลงพรรคเพื่อไทยใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีปัญหาคุณจะลาออกทำไมอะไรแบบนี้เนี่ยคุณดูแล้วกันว่านี่คือทัศนคติของคนที่เป็น ติ่งนะคะหรือว่านางแบกนายแบกก็คือจะไม่ค่อยมีเหตุผลจะตรรกะบิดเบี้ยว นะคะนี่ก็ในเคสของคุณอธึกกิจ โอเค